ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของอาจารย์คนโคราชกับเลขความฝันนะคะความฝันของแฟนเพิ่นน่ะจะเป็นเลขสองตัวหางเดียวนะคะ อาจารย์คนโคราชเพิ่นก็ให้เป็นโค้งสุดท้ายเน้นมาแล้วแล้วก็ลักร้อย แยกบนแยกล่างนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนโคราชนะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เป็นยังไงคะนนทิยาโทรมารบกวนบ่
ไม่ ไม่รบกวนครับเพราะว่าผมที่พอดีผมที่เข้าไป <laughs> พอดีไปเพชรบูรณ์ผมยันต้นเสียโทรมาแล้วก็เลยโทรมาก่อนเลยเนี่ย
ค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านนี่อัดคลิปบ่ได้เพราะว่าอยู่บ้านแถวบ้านเพิ่นมีงานแต่งมันมีแต่เคียงเสียงมี เอ่อเพลงเขามันอัดคลิปบ่ได้แล้วมื้อนี้ก็เนี่ยเพิ่งจะไปงานแต่งมานี่ค่ะเพิ่งจะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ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 อ๋อผมผมขอโทษหลาย
หลายอาจารย์อยู่เพิ่นโทร <laughs> โทรหลายสายอยู่นนทิยาอัดคลิปบ่ได้ก็เลยบ่ทันโทรกลับนี่เพิ่นเงียบไปก็เพิ่งจะ
ครับครับครับ
รีบโทร
เออพอดีผมตอนนี้ผมดี ไปเพชรบูรณ์ไงครับรถห้าเพราะว่าช่วงกลางขั้นผมก็จะ บ่สะดวกไง
ค่ะ ตอนนี้มีโค้งสุดท้ายแม่นบ่คะอาจารย์
ก็เลย ครับครับโค้งสุดท้ายครับ
อ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
เอ่อบนนะครับ
ค่ะบน
หนึ่งกับศูนย์ครับ วิ่งหนึ่งกับศูนย์
ค่ะวิ่งหนึ่งกับศูนย์
เอ่อเน้นที่ศูนย์
เน้นเลขศูนย์ค่ะ
ครับเลขติดบนศูนย์หนึ่งสอง
เลขติดบนมีศูนย์มีหนึ่งมีสองค่ะ
ครับ อ่า จับคู่สี่ศูนย์
จับคู่สี่ศูนย์
หนึ่งเลขสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ครับ เอ่อตัวกันมีสองตัวครับสี่สองกับเก้าสองครับตัวกัน
ชุดกันมีสี่สองกับเก้าสอง
งานครับ
ตามตามด้วยหลักร้อยมันบ่อาจารย์
ครับหลักร้อย ศูนย์หกเจ็ดแปด
หลักร้อยมีศูนย์มีหกมีเจ็ดมีแปดเน้นที่
หก กับเจ็ด
เน้นหลักร้อยมีหกกับเจ็ด
ครับ เน้นโซเด่นหนักๆคือหกครับ เด่นหกรองเจ็ดเอ้ยเด่นหกรองเจ็ดนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ครับศูนย์กับแปดมันตัวกันไว้หลักร้อยนะครับ
ค่ะ
จับคู่สามตัวครับ
สามตัว
หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่ง
หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์
แล้วก็หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกห้าหนึ่งหกห้าศูนย์
หกห้าหนึ่งหกห้าศูนย์
ครับ เน้นเน้นกับหกสี่ศูนย์หกสี่หนึ่ง
หกสี่ศูนย์หกสี่หนึ่ง
แล้วก็หกสี่สองอีกตัวนึงครับ
หกสี่สอง
ครับ
ข้างล่างนะคะอาจารย์
ข้างล่างนะครับผมมีเปลี่ยนอยู่สองมีเปลี่ยนอยู่สองคูเลขหาก็เลขเจ็ดมันดับก็เลยเอาเป็นนั่นแทนล่างสามกับเก้าเด่นสาม
ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นกับสามกับเก้าวิ่งเลขสามมันปะค่ะ เด่นเด่นเลขสามเน้นเลขสาม
ครับ ครับ จับคู่เก้าสาม
เก้าสามล่าง
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
เอ่อหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งค่ะอาจารย์นนทิยาลอกออกมาจาก
อ๋อพอดีพอดีมันเป็นผมผมเขียนกลับผมเขียนกลับกับเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแหละครับเพราะว่ามันตั้งแต่กลับอยู่แล้วให้กลับอยู่แล้วชุดชุดเนี่ย
อ๋อเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับแล้วก็
ค่ะ
หนึ่งสองสองหนึ่งแหละครับ
หนึ่งสองสองหนึ่ง
ก็เป็นตัวกลับนะครับ
ตัวเน้น
อ่าอย่าลืมว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับเด้อหกกับเก้ามันจะเป็น อ่าตัวเน้นก็คือเก้าสามกับหนึ่งสามครับ
เน้นเก้าสามกับหนึ่งสามเมื่อแล้วมันป่ะอาจารย์
แมนครับเหมือนเรานักนักที่ หนึ่งสามนั่นแหละครับ
นะคะเดี๋ยวนนทิยาทวนจากน้อยหนึ่ง
ไอ้เลข
ค่ะ
เดี๋ยวครับเลขฝันผมได้บอกมันที่จะไปฮะ
ย่างย่างค่ะ
เลขฝันเป็นว่า ไอ้ ตั้งแต่ต้องว่าผมลืมบอกผมบอกได้ ไอ้แอดแห้งไป
อ๋อบอกลุงเฮงแล้วมันปะค่ะ
ครับฝันว่าเล็กน้อยเด็กน้อยขี้แตกใส่มือนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเด็กน้อยขี้แตกใส่มือบัดที่นี่มันก็เอาไปล้างเอาเด็กน้อยเอาไอ้อุ้มเด็กน้อยไปล้างไปล้าง กับล้างมือล่ะ
ค่ะ
บาดที่นี่มีมีคนอยู่ในห้องน้ำแล้วเพิ่นว่าล้างหน้าอยู่ล้างไอ้นั่นอยู่อยู่ไว้นั่นนะเพิ่นว่า ให้เอาไปล้างห้องสิบสี่พุ่นว่าซั่นว่า
อืม
นั่นเด้เด็กน้อยประมาณสักห้าหกเจ็ดเดือนประมาณนี้แหละเด็กน้อยยังไม่ถึงขวบหรอก
ค่ะ
ยังยังบ่ทันยังเถอะยังไกลดึบกระดึบอยู่ อืมมันเอามาอุ้มมาอุ้มแล้วมาขี่ใส่มือ
ค่ะ
บัดนี้มันเอาไปล้างไปล้างคนพวกนั่นเพิ่นบอกว่าเอาไปล้างพูนห้องสิบสี่พูนว่าซั่น
อืม
อืมนั่นเด้
สรุปว่าความฝันนี่หนึ่งสี่หางเดียวแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ก็ จักสิตีทำได้เนาะก็ตีเนี่ยหนึ่งสี่ซั่นแหล้วเพราะว่าเด็กน้อยก็หนึ่ง ขี่ซีซี่บ่หึ่งเด้
อ่าอาจารย์อาจารย์เป็นคนอุ้มแม่นบ่ค่ะ
บอกครับแฟนผมแฟนผมคนคนฝัน
อ๋อ คนอ๋อแฟนเป็นผู้ฝันถ้าถ้าถ้านนทิยาตีนี่ก็สิตีหนึ่งสี่อยู่แล้ว
แล้ว
อันนี้เพิ่นก็เพิ่นบอกให้ไปล่างอยู่ห้องสิบสี่มันก็บ่ได้ตียากล่ะค่ะอาจารย์
ครับครับ
คำคำแม่นอาจารย์อุ้มหนูไอ้นนทิยาก็สิว่าอาจจะเป็นหนึ่งหาเพราะว่าผู้ชายอุ้มเนาะอันนี้ผู้หญิงอุ้มก็ตีเป็นหนึ่งสี่เนี่ยเพิ่นบอกว่าให้ไปล่างอยู่ห้องสิบสี่ก็คือบ่ต้องตีแล้วค่ะ ตามตัวเลขเลย
ครับ ครับถ้าเมื่อหลังมาเพิ่งกับฝันได้มีผู้เฒ่าเอาเงินเอาแก้วเอาแหวนมาให้เต็มว่าซั่น
ได้ได้เสี่ยงเลขบ่ค่ะอาจารย์
บ่ครับบ่ได้เสียงบ่ได้เสียง
อืม อ้าวสรุปว่าน่าจะเลขน่าจะเข้าแล้วอ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนโคราชโค้งสุดท้ายนะคะนนทิยาจะอธิบายตัวเลขอีกรอบนะคะ เลขข้างบนเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนมีหนึ่งกับศูนย์เน้นที่เลขศูนย์ติดบนมีศูนย์มีหนึ่งมีสองจับคู่ให้สองตัวบนสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งตัวกันก็คือสี่สองกับเก้าสองตัวเน้นคือสี่ศูนย์นะคะ สำหรับเลขหลักร้อยเลขหลักร้อยมีศูนย์มีหกมีเจ็ดมีแปดเน้นที่หกเน้นสุดๆคือหกรองลงมาคือเจ็ดนะคะจับคู่ให้เลขสามโตมีหกสี่หนึ่ง หกสี่ศูนย์ หกห้าหนึ่ง หกห้าศูนย์ หกสี่สองนะคะตัวเน้นของเลขสามโตมีหกสี่หนึ่ง หกสี่ศูนย์ หกสี่สองนะคะสำหรับความฝันนี่หนึ่งสี่หางเดียวนะคะ ข้างล่างนี่ มีเลขสามกับเลขเก้านะคะตัววิ่งตัวแลนซ้ายวิ่งซ้ายแลนมีสามกับเก้าเน้นที่เลขสามจับคู่ให้เก้าสาม หนึ่งสาม เก้าหนึ่ง สองหนึ่งนะคะตัวกลับก็คือหนึ่งเก้ากับหนึ่งสองทั้งหมดทั้งมวลเน้นอยู่เลขกลางคือเก้าสามกับหนึ่งสามนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์คนโคราชนะคะ